ธรรมชาติ 6 หนาวร้อนหิวกระหายอึฉี่ธรรมชาติประจำกายทั้ง 6 นี้ มันบังคับเราตั้งแต่เกิดหนาวร้อนบังคับเราต้องมีเสื้อมีผ้า นุ่งห่ม บังคับเราต้องมีบ้านช่องห้องหออาศัยนี่มาแล้วแค่หนาวกับร้อนนี้ถ้าดูไม่ดีเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ไข้เพราะร่างกายต้องรักษาเอาไว้ที่ 36 องศาเซลเซียส วิชาแพทย์บอกเอาไว้ ถ้าร้อนไปกว่านี้หนาวไปกว่านี้หมอเรียกไปตรวจเดี๋ยวให้ยุกให้ยากันแล้วแค่ดูหนาวดูร้อนมันดูให้เป็น ยังไงก็หิวกระหายหิวต้องการข้าวกระหายต้องการน้ำเอาไปทำอะไร เอาไปสร้างพลังงาน ให้เกิดความอบอุ่นในร่างกาย เอาไว้ตรงไหนไว้ที่ 37 องศาเซลเซียสอีกแล้วตกลงร้อนหนาวในร่างกายคนเนี่ยหนึ่งร้อนหนาวจากแดดลมฝนข้างนอกสองร้อนหนาวจากการสร้างพลังงานในตัวสร้างจากอาหารเครื่องดื่มนี่แหละมากไปน้อยไปก็เดือดร้อนตกลง องค์ประกอบอันที่สามหรือปัจจัยที่สามที่ต้องระวังคือเรื่องอะไรคือเรื่องอาหารนั่นแหละอาหารเครื่องดื่มถือเป็นเรื่องเดียวกันเราได้ยินคำว่าปัจจัยสี่กันมาตลอดชีวิต มันอะไรสี่ก็หนาวร้อนนั่นแหละบังคับให้เราหนึ่งเสื้อผ้าต้องมีสองบ้านเรือนต้องมีสามอาหารต้องมี และปวดอุจจาระปัสสาวะไอ้นั่นหนีไม่พ้นอีกเหมือนกันนั่นกากอาหารกากเครื่องดื่มจากการผลิตพลังงานในตัวของเรา บังคับให้ต้องมีการขับถ่ายและดูแลพลาดนิดเดียวป่วยตามมาแน่ยุกยารักษาโรคปัจจัยที่สี่จึงเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นที่ได้ยินว่าปัจจัยสี่ทำไมมันสำคัญก็มันสำคัญต่อเนื่องกันอย่างนี้ละมองว่าเสื้อผ้าสำคัญเท่าไหร่ ก็ขอให้รู้ว่าความสำคัญของอุณหภูมิในร่างกายของเรานั้นผูกกับเสื้อผ้าผูกกับที่อยู่อาศัยผูกกับข้าวปลาอาหารแต่ละมื้อแต่ละคำที่เราดื่มเรากินความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ปวดอยู่กับอึฉี่ของเรานั่นแหละถ้ามองอย่างนี้ออกแล้วจะรู้ว่าสุขภาพของเราขึ้นอยู่กับการดูแลปัจจัยสี่และตรงนี้จึงเป็นที่มาของเราปัญหาทั้งโลกมาจากแถวนี้นะทำไมล่ะ ปัจจัยสี่แค่ไหนพอดีแค่ไหนมากไปถ้าไม่รู้จักพอดีมากไปมันอยู่แค่ไหนเหนื่อยหาแทบตายทั้งชาติโดยไม่ได้มีเวลาพักผ่อน เหนื่อยเกินเหตุ เพราะปัจจัยสี่ไม่ตั้งใจดูแลให้ดี ขาดไป ก็จะเดือดร้อน ตกลงนะ การศึกษาของชาติต้องฝึกให้ดูแลตัวเองและปัจจัยสี่ให้ดี แล้วใครยิ่งเป็นผู้ใหญ่อายุมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งต้องหันมาดูแล หนาวร้อนหิวกระหายอึฉี่ว่าพฤติกรรมของเรานะเป็นยังไง การใช้การหา ปัจจัยสี่ของเราเป็นยังไง คือความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต แต่คนมักจะมองข้ามในสิ่งเหล่านี้ไป ไปวิ่งหาเงินประกันไอ้นั่นไอ้นี่ ไปฝากชีวิตไว้คนนั้นคนนี้ ไม่ฝากชีวิตไว้กับการดูแลตัวเอง ในเรื่องธรรมชาติ6เรื่องหนาวร้อนหิวกระหายอึฉี่ในตัว และจะกลายเป็นความรอบคอบอีกอย่างอื่นเยอะแยะ ตามมา แล้วจะไม่ประมาทในชีวิต ฝากไว้เป็นข้อคิดแค่นี้ก่อน